สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ ในเมื่อไม่มีการแข่งขันแล้วพวกเราก็จะกลับแล้วล่ะ เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อนเซ่ ข้าได้ยินผิดไปใช่ไหมที่หลิงเฟิงบอกว่าไม่ขอแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะนี่เขาจะไม่แข่งขันรอบชิงชนะเลิศจริงๆอย่างนั้นหรือไม่น่าเชื่อเลย นี่ศิษย์น้องหลิงเฟิงยอมแพ้จริงๆเหรอต่อให้ไม่ต่อสู้กันยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะน่ะ ท่านคือศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสถาบันหลิงวูของเรายังไงหลิงเฟิงก็สู้ท่านไม่ได้หรอกนะ งั้นข้าจะขอประกาศจบการแข่งขันมอลลิ่งหลิงเฟิงขอสละสิทธิ์ผู้ชนะได้แก่ดูกูยูเย่ว สถาบันหลิงวูของพวกเราได้แชมป์แล้ว เย้เฮ้เย้ เสียดายจังข้ายังอยากสู้อีกครั้งหนึ่งเลยเจ้าเลิกบ่นได้แล้วนะ หลีกทางออกไปซะอย่ามาขวางทาง อาจารย์ยุนหมิงหลิงเฟิงเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ในรอบ 999 ปีถ้าหากว่าเขาได้คำแนะนำจากพวกเราในภายภาคหน้าเขาจะต้องได้กลายเป็นศิษย์ของสถาบันหลิงวูที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอน ข้าไม่สนใจหรอกนะและข้าก็ไม่เห็นด้วยกับพวกท่านหรอกนะ เจ้าจะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลเพราะว่าขาของเจ้ายาวอย่างเดียวใช่ไหม อาจารย์หยุนหมิงท่านมาตัดสินใจเองก็ไม่ได้หรอกนะ ยังไงก็ต้องไปถามความคิดเห็นของหลิงเฟิงก่อน ตอนนี้หลิงเฟิงได้รับบาดเจ็บอยู่เขาจึงจะต้องพักผ่อนก่อนโอกาสของพวกเรามาถึงแล้ว อาการบาดเจ็บของเขาหนักขนาดนั้นเลยเหรอไหนหลิงเฟิงอยู่ที่ไหนนี่ไอ้เจ้าพวกบ้านนี่ไม่ฟังกันเลยเหรอยะ ไม่ว่าการแข่งขันรอบชิงจะเป็นยังไงแชมป์ปีนี้ก็เป็นของสถาบันหลิงบูแล้วล่ะยังไงมันก็เป็นเวลาที่ดีเลยที่ข้าจะได้นอนกินแตงโมแบบสบายๆ อะไรอีกเนี่ย นี่พวกท่านจะทำอะไรกับข้าอีก เอาเลยเอาเลยอย่าปล่อยให้หลุดมือล่ะเฮ้ เฮ้อจะไม่มีใครมาเอาตัวหลิงเฟิงไปได้หรอกนะ เฮ้อาจารย์คนสวยมาช่วยข้าทีซิ เจ้าบังคับให้ข้าเผากระสอบเองนะ เผาให้ทั้งคนที่อยู่ในกระสอบแล้วก็คนที่แบกกระสอบโดนไฟไปให้หมดเลย ทีนี้ก็จะไม่มีใครได้หลิงเฟิงทั้งนั้น เจ้านี่โหดร้ายเกินไปแล้ว เอาละเอาละทุกๆคนใจเย็นลงก่อน วางหลิงเฟิงแล้วก็มาคุยกันดีๆเถอะนะ ท่านจะให้ข้าไปเป็นศิษย์ฝึกศิลปะการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ข้ายังไม่มีแผนที่จะเป็นศิษย์ด้านศิลปะการต่อสู้ในตอนนี้ หลิงเฟิง เจ้าจะได้รับทรัพยากรมากมายหลังจากที่เจ้ามาเป็นศิษย์ลานจิตวิญญาณของเรา ฮะ ทรัพยากรอย่างนั้นเหรอ ท่านคิดว่าแผนกนักเล่นแร่แปรธาตุของข้าขาดแคลนทรัพยากรอย่างนั้นเหรอ ศึกแย่งชิงหลิงเฟิง เจ้าสามารถอธิบายข้อสงสัยด้านผู้ฝึกตนให้เขาได้ไหม แล้วเจ้าทำให้เขามีความสุขทุกวันได้ไหมล่ะ เจ้าพวกนี้ช่างไม่รู้อะไรเอาซะเลย พวกท่านเงียบกันได้แล้ว แน่นอนว่าข้ายังเป็นศิษย์นักเล่นแร่แปรธาตุอยู่ แน่นอนว่าข้าก็ไม่สามารถทิ้งศิลปะการต่อสู้ได้ ถ้าเกิดวันไหนข้าไม่เข้าใจอะไร ข้าจะไปสอบถามผู้อาวุโสเอง นี่คือเหตุผลที่ดีที่สุดแล้ว เอาล่ะ พวกเจ้าเลิกทะเลาะกันได้แล้ว เฮ้อ เอาอย่างนั้นก็ได้ เอาล่ะนะ ข้าก็เป็นคนจิตใจดี ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้ท่านเป็นอาจารย์ครึ่งหนึ่ง หลิงเฟิง แล้วเจ้าไปได้ทักษะระดับสวรรค์กับทักษะระดับจิตวิญญาณได้ยังไงกัน คือเรื่องมันยาวนะสิ ได้เวลาสร้างเรื่องแล้วสิ บนภูเขาพื้นที่รกร้างได้มีพื้นที่ต้องห้ามของผู้ฝึกตนอยู่ และข้าก็ได้เอาชนะอสูรโลหิตได้ และได้เจอกับศิลาโลหิต มันมีทักษะหลายอย่างที่บันทึกเอาไว้บนศิลาโลหิต แต่หลังจากที่ข้าได้เรียนรู้มันแล้วศิลานั่นก็ได้แตกสลายหายไปตลอดกาลเลย ถ้าเกิดพวกเรามีทักษะพวกนี้รับรองเลยว่าในอนาคตพวกเราไม่ต้องกลัวสถาบันโม่หยุนซงแล้ว ท่านคณบดีท่านไม่ต้องบอกใบ้ให้ข้าแบบนี้หรอก ข้ารู้อยู่แล้วว่าข้าควรจะทำยังไง เอาล่ะนะ ข้าหลิงเฟิงต้องการจะยกทักษะให้สถาบันหลิงวู5ทักษะ